2 เรื่องกันละกัน อัปเดต2เรื่องเพราะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลักๆนะครับที่นอกเหนือประเด็นสวเนี่ยมี2เรื่องด้วยกัน ประเด็นที่1นะครับ รองประธานสภาได้รับการมอบหมายจากอาจารย์วันนอร์คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาคนที่1วันนี้เรียกไปแล้วเรียกวิปรัฐบาลไปแล้วเรียกวิปฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านที่ยื่นญัตติเรียกเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปแล้วนะฮะ ไปพบกันที่สภาแต่ผลยังไม่ออกมาว่าปรากฏยังไง สรุปแล้วพรรคฝ่ายค้านยอมตัดชื่อคุณทักษิณออกว่ากันอย่างนี้นะ ยอมตัดชื่อคุณทักษิณออก แต่เปลี่ยนชื่อคุณทักษิณเป็นคำว่าพ่อ ให้คุณพ่อให้พ่อเป็นคนกำกับอะไรประมาณนี้นะฮะตามญัตติที่ทางฝ่ายค้านว่าไว้ไม่มีชื่อทักษิณแต่มีชื่อคำว่าใช้คำว่าพ่อแทน และการอภิปรายใช้เวลา2วัน นะทงมาประมาณนี้นะครับมีการคุยพูดเจรจากันอยู่ณเวลานี้นะผลสรุปออกมาอย่างไรยังไม่ทราบ แสดงว่าได้อภิปรายแน่นอนฮะเพราะว่าฝ่ายค้านยอมมาแก้จากคำว่าทักษิณเป็นคำว่าพ่อและ ลดเวลาจาก5วัน นะครับเหลือ2วันโดยประมาณนะโดยประมาณก็เป็นเรื่องของเด็กดื้อนะอวดดีที่จะเอาชนะสุดท้ายก็ หนีไม่พ้นนะฮะต้องแก้ฮะไม่แก้ไม่ได้อภิปรายเพราะคนที่เดือดร้อนที่สุดตอนนี้ถ้าจะไม่ได้อภิปรายนะ คนที่จะเดือดร้อนที่สุดคือลุงป้อม <laughs> ลุงป้อม ว่ากันว่า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ลุงป้อมซ้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะ มีการซ้อมอภิปรายยืนลุกอภิปรายคือลุงป้อมเนี่ยได้เวลาจาก ที่เขาคุยกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ย ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพรรคร่วมฝ่ายค้านมีเวลาอภิปรายถึง30นาทีคือครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าเมื่อวานขออภัยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาน่าจะเป็นวันประชุมพรรค นะของพรรคพลังประชารัฐ ลุงป้อม สามารถยืนอภิปรายได้ นะซ้อมนะฮะ จากครึ่งชั่วโมงได้6นาที <laughs> โอ้โหคนข้างหลังปรบมือเกลียวเลยนะโอ้ป้อมเก่งลุงเก่งจังลุงป้อมเก่งจัง นะหันไปดูข้างหลัง ไอ้คนที่ปรบมือเนี่ย ไม่ใช่สสสักคน มันเป็นพวกกองเชียร์ เสียงดีฮะแต่ไม่มีคะแนนเลยฮะหันไปข้างหลังฮะไม่มีสสสักคนหนึ่ง ลุงป้อมได้รับการเชียร์มากโดยเฉพาะไพบูลย์นิติตะวันนี่ตบมือแรงกว่าเพื่อนนะเพราะนะครับ คนเนี่ยเขาปันใจหมดแล้วลุงป้อมไม่รู้ฮะยกเว้นผมเชื่อว่าไพบูลย์นิติตะวันซื่อสัตย์กับลุงป้อมมาก ไม่ยอมไปพรรคไหนคนอื่นไปหมดแล้วฮะ แต่ นะลุงป้อม นะได้ไพบูลย์นิติตะวันนะค้ำไว้นะเพราะว่าไม่ยอมไปไหนเนื่องจากไม่มีที่ไป เพราะพรรคอื่นเขาไม่เอาไพบูลย์หมด นะฮะไม่มีที่ไปเลยต้องเกาะกับลุงป้อมเขาให้ครึ่งชั่วโมงเมื่อวานซ้อมแค่6 นาทีโอ้โหในพรรคกรีดการ์ดกัน ตอนนี้มันลุ้นกัน เขาไม่ได้ลุ้นว่าลุงป้อมจะอภิปรายเรื่องสนามกอล์ฟเอาพาย นะฮะหรือจะอภิปรายเรื่องนะชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเขาไม่ได้ลุ้นประเด็นฮะ เขาลุ้นกันว่า นะถ้าเป็นคอนักพนันนะฮะนักเสี่ยงโชคเนี่ย เขาก็เดากันว่าลุงป้อมจะยืนได้เกิน10 นาทีหรือ15 นาทีหรือไม่เขาเล่นกันอย่างนี้ <laughs> เวลาซ้อมได้6 นาทีเวลาจริงมันไม่เหมือนเวลาซ้อม เพราะเวลาซ้อมมันไม่มีใครขัดคอ แต่เวลาอภิปรายจริงนะเขาให้ลุงป้อม30 นาทีเนี่ย นะครับ ลุงป้อมใช้ประมาณ6 นาทีก็เต็มที่นะ <laughs> ผมก็ถามว่า6 นาทีมันจะได้พูดสักกี่คำ แล้วถ้าถูกประท้วงเนี่ยลุงป้อม จะลุกขึ้นชี้แจงหรือจะนั่งลุกนั่งลุกนั่งอยู่อย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันจะไหวไหม กลายเป็นว่ามันลุ้นว่า ไม่ได้ลุ้นว่าอภิปรายเรื่องอะไรมันลุ้นว่าจะยืนได้กี่นาที <laughs> ประเทศนี้มันก็แปลกนะไม่ต้องดูประเด็นฮะดูว่าจะยืนได้ยาวไม่ยาว ก็ลุ้นกันไปก็ได้อภิปรายแน่นอนนะวันนี้ นะ รองประธานสภาคนที่หนึ่งคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเรียกไปคุยกันแล้วนะฮะน่าจะจบใช้เวลาอภิปราย2 วันแล้วก็ตัดชื่อคุณทักษิณเป็นคำว่าพ่ออ่ะ มาอัปเดตให้ท่านฟังประมาณนี้ ประเด็นที่ผมจะพูดคุยวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของ นะอนาคตของสวชุดนี้ชุดสวสีน้ำเงินหรือสวซอมบี้ที่ผมเรียกเนี่ย มันจะไปทางไหนแน่ อนาคตสวเนี่ยสุดท้ายมันจะจบยังไง ซึ่งผมฟันธงเลยฮะเจ๊ง ไม่มีเจ้างานนี้มีแต่เจ๊งไม่มีเจ้าเจ๊งเท่าไหร่เท่านั้นเอง เหมือนคุณลงทุนทำร้านอาหารน่ะคุณลงทุนไป100,000มันมีแต่เจ๊งฮะแต่เจ๊งกี่หมื่นหรือเจ๊งทั้ง100,000ไม่รู้แต่เจ๊งเจ๊งแน่ไม่มีเจ้างานนี้ เพราะอะไรฮะเพราะวันนี้เรื่องสวมีการเดินสองขา หลายท่านอาจจะไม่ได้มอนิเตอร์ขนาดนี้แต่ผมมอนิเตอร์ปุ๊บเนี่ยผมต้องเอามาเปรียบเทียบกันเพราะตอนนี้มีการเดินสองขาเพื่อจะเล่นงานสวซึ่งโดยชอบธรรมถ้าเป็นผมผมก็ต้องทำ ถ้าเป็นผมผมก็ต้องยื่นอย่างนี้ถ้าผมเป็นสวสำรองนะผมก็ต้องยื่นอย่างนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นสองขา เนื่องจากฮะต่างคนต่างเดิน แล้วสองวงเนี่ยไม่รู้จักกันนะ วงที่เดินขาหนึ่งกับขาสองเนี่ยไม่รู้จักกัน ผมเริ่มว่า ขาที่หนึ่งเดินสองขานะขาที่หนึ่งเดินโดยสวสำรองเขาเดินมาก่อนสวสำรองที่มี100คนเนี่ยสวมี200คน มีสวสำรองไว้100คนสวสำรองคิดว่าถ้าเกิดมีการ DSI นะครับดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องการหัวสวได้เนี่ยสวสำรองมีสิทธิ์โอกาสเข้ามาเป็นสวตัวจริง ไปร้องที่กกต.ไว้7 เดือน ไม่คืบหน้าเว้ย เมื่อไม่คืบหน้า <coughs> หรือถูกตีตกก็ไม่รู้คุณแสวงก็ไม่สนใจอ่ะ เอาตรงไปตรงมานะ ถามว่าคุณแสวงไม่ได้สนใจอะไรเพราะอะไร คุณแสวงหน้าตาแกเหมือนแพะนะ ดูหน้าแสวงบุญมีให้ดีนะ หน้าตาแกเนี่ยเหมือนแพะมากเลยนะ สงสัยสุดท้ายเนี่ยอนาคตแกเนี่ยต้องเป็นแพะ คนที่จะทำงานกับพวกสีน้ำเงินได้เนี่ยเตรียมใจไว้เลยนะ เตรียมใจไว้เลย นะแสวงเนี่ยนะเดิมทีเนี่ยเป็นคณะทำงาน ของชัยชิดชอบ เป็นคนบุรีรัมย์โดยกำเนิดเขาก็ ต้นทุนคุณมาอย่างนี้แล้วอ่ะ แล้วคุณไม่ทำเรื่องการหัวสวเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเนี่ยคือ กกต.สีน้ำเงิน เอาใจเชียร์ไอ้สวซอมบี้หรือสวสีน้ำเงิน เขามาร้องคุณไม่รู้กี่เดือนนะไม่รู้กี่ร้อยเรื่องคุณไม่รับคุณตีตก และไอ้ที่รับไปก็ยังสอบไม่เสร็จซึ่งมันจะใกล้เวลาเต็มทีสวสำรอง100คนเนี่ยเขาก็ทนไม่ได้ เมื่อทนไม่ได้เขาก็ นะร้องมายัง DSI นะผมเล่าให้ฟังสั้นๆร้อง DSI DSI ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็โดน157เพราะอะไรฮะเพราะสวสำรองเขาเป็นผู้ได้เสียโดยตรง ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยร้องนะฮะ งานนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เล่นนะฮะแต่จะเข้าทางตีนพรรคเพื่อไทยช่วยไม่ได้ เข้าทางตีนสีแดงช่วยไม่ได้แต่สวสำรองไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทย แต่การร้องเนี่ยร้องเพื่อประโยชน์ตัวเองร้องกกต.ไม่ได้ผลก็มาร้องที่ DSI DSI มันก็อยู่เฉยไม่ได้ อยู่เฉยก็เดี๋ยวโดน157ละเว้น ร้อง DSI จนกระทั่งรับเป็นคดีพิเศษเรื่องกฎหมายฟอกเงินแล้วมีหลักฐานชัด ล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้ผมอัปเดตแล้วว่าตั้งคณะ ทำงาน 41 คนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการคดีกับเส้นทางการเงินทั้งหลายนะสืบสวนสอบสวน ตั้งเรียบร้อยแล้วล่าสุดของล่าสุด DSI จะเชิญ140 สวมาเรียกสอบ นี่อัปเดตให้ฟังล่าสุดเลย DSI จะเรียก140 สวที่มีรายชื่อ นะครับ มาสอบ นะครับ เร็วๆนี้เพราะต้นทุนนะต้นทุนของ DSI เนี่ย มีต้นทุน ที่บอกว่าเอ้ยคุณเป็นนะคนของฝ่ายบริหารแม้ว่าคุณอยู่พรรคประชาชาติคุณทวีสอดส่องยังไงคุณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณทักษิณ เขาจะมองว่า DSI เนี่ยเป็นเครื่องมือให้คุณทักษิณ นะ DSI เลยต้องมีต้นทุนแล้วต้องทำความจริงให้ปรากฏเอาเส้นเงินมาลากเลยว่ามันไปจบที่ใครที่ใครแล้วที่สำคัญ ต้นทุน DSI มีเวลา3เดือนนะ41คน มีเวลา3เดือนและตอนนี้จดหมายไปหาพยานหมดแล้วให้คุณชี้แจงมาว่าเงินจำนวน 20,000 คุณได้มาจากไหน 50,000 คุณได้มาจากไหนนะ คือบางคนได้ 20,000 แล้วก็ 30,000 ตามมา บางคนก็ได้ 50,000 เลยทันทีก็ให้ชี้แจงว่าไอ้เงินที่โอนมาในบัญชีคุณเนี่ย เขาเช็คหมดนะแบงค์ไหนเขาเช็คหมด ว่ารายชื่ออย่างนี้เนี่ยคุณมีความเคลื่อนไหวการเงินยังไงคุณได้มาจากไหนยังไงถ้าคุณตอบไม่ตรงนะฮะ กับแหล่งที่มาซวยอีก เพราะฉะนั้นคุณจะโกหกได้ตลอดรอดฝั่งก็เรื่องของคุณ จะทำหลักฐานเท็จก็เรื่องของคุณแต่ DSI เขาประสานแบงก์ต่างๆให้ชี้แจงเรื่องกฎหมายฟอกเงินมามีต้นทุนคือ3เดือนแต่จุดประสงค์ฟังให้ดีสวสำรองเนี่ยเขาไม่มีจุดประสงค์ล้มเลือกตั้ง นะนี่ขาที่หนึ่งนะสวสำรองเป็นคนเดิน เขาไม่มีจุดประสงค์ในการโละหรือล้มการเลือกตั้งสวเพราะเขาคิดว่าถ้าเด็ดหัวไอ้พวกสวสีน้ำเงินไอ้สวซอมบี้ที่เป็นเครือข่ายสีน้ำเงินหลักๆได้เนี่ย นะ พวกสวสำรองก็จะได้มีโอกาสเข้าไปเสียบ นึกออกใช่ไหมฮะ เข้าไปเสียบ นะ20สาขาเนี่ย นะเขาก็ ตัวสำรองสาขาละ5คนก็ได้ใช่ไหม นะก็เป็น100คนพอดีเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์มันผิดกันขาที่หนึ่งเนี่ย ก็คือ ให้ DSI เล่นงานให้ถึงที่สุด เล่นงานให้ถึงที่สุดซึ่ง DSI คุณทวีบอกแล้วน่าจะโดนเรื่องนี้นะไม่ต่ำกว่า30คนเคยให้ธงไว้แล้วไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลขสำคัญ แต่ที่จะเชิญมาล่าสุดจะเชิญมา140คน เพื่อจะเรียกสอบนะสวที่มีชื่อ นะมีชื่อว่าถูกล็อกโพ นะถูกล็อกโพยหัวนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ เท่านั้นยังไม่พอตอนนี้สวสำรองเขาเคลื่อนต่อ นะอย่าลืมนะตัวเลขเขาอยู่ที่3 เดือนที่ร้อง DSI บอกเดี๋ยวจะมีความกระจ่างภายใน3 เดือน เท่านั้นยังไม่พอสวสำรองเขาไปร้องต่อที่กกต.เขากลับไปที่กกต.เขาเคยไปร้องกกต.เมื่อ 7-8 เดือนที่แล้ว เมื่อวานนี้เขาไปที่กกต.ต่อ ไปร้องให้แสวงบุญมีคนเดิมเนี่ยผมถึงบอกแสวงเนี่ย แกเป็นคนพูดน้อยหน้าตาแกเหมือนแพะมากเลยสภาพชีวิตแกตอนนี้นะ คนที่รับใช้สีน้ำเงินผมบอกงี้ก็แล้วกันก่อนที่จะไปถึงเรื่องนี้ จะมีชะตากรรมไม่ต่างกันนะผมบอกเลยคนที่รับใช้ฟากสีน้ำเงิน เหตุผลเพราะอะไรฮะ คุณลองไปดูไม่ใช่แสวงบุญมีหน้าตาเหมือนแพะตอนนี้ นะในฐานะเลขาธิการกกต.เนี่ย เป็นหัวหน้าสำนักงานเนี่ยเพราะแสวงเนี่ยต้องชงเรื่องให้7อรหันต์ปกกต.นะ7อรหันต์เนี่ยโดยอิทธิพรบุญประคองก็เป็นประธานเนี่ยเขาก็ต้องดูวิธีการปฏิบัติงาน แม้ว่าจะเป็นพวกเดียวกันผมเอางี้ก็แล้วกันแม้ว่าอิทธิพรบุญประคองเนี่ยจะเป็นประธานกกต.จะเป็นพวกเดียวกับแสวง ทำไมไม่เป็นพวกเดียวกันล่ะเดี๋ยววันหลังผมจะบอกเส้นทาง ว่าทำไมเป็นพวกเดียวกันแต่เขาอุ้มไม่ไหวณวันนี้อิทธิพรบุญประคองอุ้มแสวงไม่ไหวฮะ ล่าสุดก็คือสวสำรองไปร้องกกต.อีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อให้แสวงบุญมีหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะมีความพิรุธหลายเรื่อง พิรุธหลายเรื่องนะจากประวัติการเคยทำงานให้เป็นคณะทำงานของชัยชิดชอบมาอะไรแล้วแต่ จนกระทั่งคุณไต่เต้ามาเป็นรอง เลขากกต.แล้วขึ้นเป็นเลขากกต.นี่ผมยังไม่บอกนะ ว่าแสวงบุญมีเนี่ยใครฝากกับลุงตู่ มาเป็นเลขาธิการ แล้วแสวงบุญมีพลิกในคืนเดียว จากที่จะไม่ได้เลขากกต.พลิกมาเลย นะเอาชนะ คู่แข่งมี2คนเท่านั้น คู่แข่งของแสวงบุญมีรองเลขาธิการอีกคนคือ นะผู้ช่วยผบ.ตร.ชื่อพลตำรวจเอกชยพลฉัตรชัยเดชแข่งกัน2คนชยพลชื่อมาตลอดตอนนั้น ชื่อมาตลอดฮะ มาพลิกคืนเดียวเท่านั้นเอง ยุคลุงตู่ กลายเป็นแสวงเพราะนี่ไงฮะทำงานอย่างนี้ไงฮะคะแนนถึงพลิกไงฮะ และตอนนี้หน้าตาแกเหมือนแพะมากนะ จะเป็นแพะรับบาปหรือเปล่าไม่รู้แต่เส้นทางของพวกรับใช้สีน้ำเงินมันจะมาประมาณนี้คุณไปดูอธิบดีกรมที่ดิน คนหนึ่งมาเป็นอธิบดีกรมที่ดินทำงานยังไม่ถึงเดือนเลย ได้ชื่อว่าเป็นอธิบดีแล้วมีการแต่งตั้งเป็นอธิบดีลาออกแม่งเลย เพราะเดี๋ยวต้องไปทำ เรื่องไปโต้เรื่อง นะคดีเขากระโดงก็อึดอัดเดี๋ยวติดคุกตอนแก่ไม่คุ้ม บางคนขอเป็นอธิบดี นะขอเป็นอธิบดีเดือนเดียวแล้วก็ลาออก ไม่มีใครกล้าเป็นอธิบดีกรมที่ดิน มันก็มีอยู่คนปัจจุบันเนี่ย ไอ้นี่ก็รู้แล้วเส้นทางสุดท้ายปลายอุโมงค์เนี่ย จะเป็นชะตากรรมเหมือนแสวงเชื่อผมเลย เพราะอะไรฮะ ถ้าคุณทำถูกพูดที่ไรมันก็ถูกตลอดคุณไม่ต้องกลัว ว่าสังคมเขาจะคิดยังไง นะฮะนี่ขาที่หนึ่งเนี่ยเขาไปฟาดที่ DSI ซึ่ง DSI ก็มีเวลา3 เดือน แล้วก็ล่าสุดก็คือฟาดที่กกต.ให้แสวงบุญมีหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่ไว้วางใจนี่คือขาที่หนึ่ง นะครับนี่คือขาที่หนึ่ง ขาที่สองฮะ ขาที่สองคือ คณะของ คุณณัฐพรโตประยูร ณัฐพรโตประยูรเนี่ยก็เป็นนักร้องเรียนต่างๆนะเป็นอดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ใช่สายของเพื่อไทยแน่ เพราะสายนักร้องเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นสายอื่นไม่ใช่สายพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วณัฐพรโตประยูรก็เคยร้องพรรคเพื่อไทยหลายเรื่องหลายวาระเพราะฉะนั้น confirm ว่าณัฐพรไม่ใช่คนสีแดง นะเขาเป็นคน สีสลิ่มสีเหลืองสีอะไรว่าไป แต่รอบตัวของณัฐพรโตประยูรเนี่ยที่เราดูหน้าเนี่ยเหมือนไม่ได้ฉลาดนะแต่นักกฎหมายทั้งนั้นนะซื้อแปะทั้งนั้นนะฮะ เมื่อวานไปยื่น นะศาลรัฐธรรมนูญ มี วาระที่น่าสนใจฮะเพราะณัฐพรเนี่ย เขาบอกว่ารอ DSI อาจจะไม่ไหว นะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วน ณัฐพรโตประยูรเลย นะไปยื่นมี4ประเด็นที่น่าสนใจ ณัฐพรไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญมี4ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะ4ประเด็นที่น่าสนใจคือ1ร้องคว่ำเลยไม่เหมือนสวสำรองนะฮะขาที่1นี่ขาที่2ก็คือณัฐพรโตประยูรไม่ได้คุยกันด้วยขาที่1ขาที่2ไม่ได้คุยกัน ขาที่2ยุทธการวิ่ง2ขาแข่งกันเนี่ยณัฐพรโตประยูร นะร้องศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกสวไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ มาตรา5เมื่อไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญจึงสวชุดนี้จึงไม่มีผลบังคับเป็นโมฆะตั้งแต่แรก ร้องให้การเลือกตั้งสวเป็นโมฆะตั้งแต่แรกเลย นี่อาจจะทำให้ขาแรกเนี่ยขาที่หนึ่งสวสำรองเขาไม่พอใจก็ได้นะ แต่เขาไม่สนเพราะเขาไม่รู้จักกัน นะเพราะสวสำรองเขาคิดว่าจะไปล้มบางคนจะไปถอดบางคนเพื่อตัวเองจะได้เข้าไปแต่ณัฐพรโตประยูรขาที่สองเนี่ย โละเลย เลือกใหม่ นะไม่เอาทั้งสวปัจจุบัน แล้วไม่เอาทั้งสวสำรองเพราะมีการทุจริตทั้งขบวนการทั้งระบบมันเลยทำให้การเลือกตั้งไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา5นี่คือณัฐพรโตประยูรประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองฮะที่เขาไปร้องว่ากกต.ปฏิบัติหน้าที่ โดยมิชอบฮะจัดการเลือกตั้งไม่สุจริต นะควบคุมการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริต ไม่มีการตรวจสอบเลยนะครับเอาแม่ค้ากล้วยแขก นะขึ้นมาเป็นสว เอาหมอนวดแผนโบราณขึ้นมาเป็นสว <laughs> ประเทศนี้แปลกฮะ ท่านสังเกตไหมฮะ ไอ้วันที่ไปยื่นเขาไปยื่นปปช.สว81คนเนี่ย ไปยื่นปปช.เนี่ย คุณเห็นไหมแต่ละคนเนี่ยมันมีหน้าตามันเหมือนมีคนมีภูมิความรู้ที่จะมาปกครองพวกเราไหม มาออกกฎหมายมาเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะพวกเราไหม ก็มันจะมีได้ไงแต่ละคนเนี่ย นะคุณณัฐพรบอกเลยกกต.ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติทั้งที่ร้องมาเป็นปีแล้วกลับไม่ดำเนินการ เอาแม่ค้ากล้วยแขกมาเป็นสว เอาหมอนวดมาเป็นสวหมอนวดแผนโบราณเนี่ยไม่ใช่หมอนวดรัชดานะ ก็ ร้องกกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหนึ่งคือยื่นโมฆะเลย นะสวเลือกตั้งโมฆะสองฟาดกกต.เลยฮะไม่ซื่อสัตย์สุจริตในการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งแต่คุณทำไม่ได้โกงกันเยอะ ข้อที่สามฮะ ข้อที่สาม กรณี นะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเพราะ กกต.ไม่เป็นกลางทางการเมืองยกตัวอย่างกรณีหนึ่ง คือหมอเกศกมลจำได้ไหมฮะแพทย์หญิงเกศกมลที่ศัลยกรรมหน้ามาทั้งหน้า จนจำนะรูปเขาเดิมไม่ได้เนี่ยฮะ กรอกข้อมูลอันเป็นเท็จลงสมัครสว แล้วปล่อยให้เรื่องเนี่ยยืดเยื้อมา7 เดือนแล้ว ทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติ ในการ ที่จะเป็นสวทำให้ละเมิดสิทธิเสรีภาพบุคคล ที่รัฐธรรมนูญรองรับไว้ฮะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ชัดเจนนะปล่อยให้เรื่องเลื้อรัง แล้วประเด็นสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญ ประเด็นสุดท้ายฮะ ณัฐพรโตประยูรพร้อมกุญซือกฎหมายทั้งหมดเนี่ย เขาร้องประเด็นนี้ฮะ ร้องประเด็นที่ว่า นะสวชุดนี้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ทำให้เห็นชัด ผมใช้คำว่าเสี่ยนอหนู ท่านก็เดาได้ว่าเสี่ยนอหนูเนี่ยเป็นเจ้าของพรรคไหน ที่อยู่เบื้องหลังการดำเนินการครั้งนี้ แต่ผมใบ้เนี่ยเพราะเราก็กลัวเดี๋ยวรายการผมไม่ได้อยู่มาเล่าอะไรเล่าข่าวให้ท่านฟัง นะเลยต้องสงวนชื่อว่าเสี่ยนอหนูเจ้าของพรรคนู้นพรรคนี้ แต่ณัฐพรโตประยูรไม่ได้เกรงใจฮะ ไม่ได้มีชื่อย่อฮะไม่ได้มีเสี่ยนอหนูอย่างที่ผมว่า เพราะณัฐพรโตประยูรบอกว่าประเด็นนี้สวชุดนี้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ มีการกระทำที่เห็นชัด ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคภูมิใจไทย ไม่ได้เกรงใจนะฮะ เขาไม่ได้เกรงใจนะ เขาซัดตรงๆเลยนะฮะ นะว่าการกระทำสวชุดนี้อยู่ในการควบคุมของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งตนเองได้เอาหลักฐานคลิปเสียง ภาพ ของนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่คุยกับผู้สมัครสวรายหนึ่ง ในการต่อรองว่าจะให้ 50,000 บาท แต่หากเข้ามาเป็นสวจะให้เงินมาบริจาคพรรค นะใช้เอาเงินบริจาคพรรค 200,000 บาท ฉะนั้น ความเชื่อมโยงของสวชุดนี้กับพรรคภูมิใจไทย นะ ชัดเจนจริงๆนะคุณณัฐพรโตประยูรบอกไว้อย่างนั้นนี่เขาไม่กลัวถูกฟ้องนะแต่ว่าผมอ่านตามคำที่เขาร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะซึ่งเป็นเอกสารเผยแพร่ต่อสาธารณะทั่วไป เขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่ นะมีการไปรับปากรับคำกับสวรายหนึ่งที่จะให้เงินเขา 50,000 บาทเท่านั้นมีทั้งภาพทั้งคลิปเสียง ที่ยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น ยังมีความเชื่อมโยงกับประธานวุฒิสภาโอ้โหนี่ณัฐพรโตประยูรเนี่ย เห็นอย่างนี้นะฮะแกหมัดหนักนะฮะ แกร้องไปถึงนายมงคลสุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา มงคลสุระสัจจะอดีตเคยเป็นผู้ว่าราชการบุรีรัมย์ อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากนายชวรัตน์ชาญวีรกุล ให้เป็นอธิบดีกรมการปกครอง และเสนอให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย นี่เขาเอาหลักฐานมายื่นหมดเลยนะ ฮะ คุณนึกดูอันนี้ผมรู้มาทีหลังนะ ขนาดเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ย นะผู้ว่าเนี่ย เงินเดือนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ที่ผู้ว่าบุรีรัมย์ที่ชื่อมงคลเนี่ย มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ขับรถ เบนซ์ลี่นะ ขับรถเบนลี่นะฮะ ราคาเท่าไหร่30-40 ล้านเบนลี่นะเป็นผู้ว่าราชการนะ สามารถซื้อเบนลี่ได้เลยเหรอ มันก็เป็นเรื่องแปลกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะมีคนเล่าให้ผมฟัง นะท่านก็ต้องไปแก้ลำตรงนี้ไปเพราะฉะนั้น นะคุณณัฐพรโตประยูรเนี่ย นะเขา ตีแสกหน้าเลยเขาไม่ต้องอ้อมค้อมแบบผมฮะ อันนี้เขาเป็นนักร้องตัวจริงเสียงจริง เขาไปร้องชื่อคนเลย ร้องคุณอนุทิน นะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเลยนะไปร้องความเรียกว่า เจรจาความกันต่อรองกันเรื่องเงินเรื่องทอง ซึ่งจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ก็ต้องไปพิสูจน์ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องไปพิสูจน์ แต่ผมเดาคาดเดาไม่ถูกนะ ว่าใครจะออกมาก่อนใคร เพราะสิ่งที่คุณณัฐพรโตประยูรและคณะที่เป็นกุนซือกฎหมายเนี่ย เขาต้องการคว่ำสวชุดนี้นะเขาต้องการคว่ำภายใน3 เดือน ตรงกันเลยฮะ DSI เขาก็มีเวลา ในการตรวจสอบ140 สวเรื่องการฟอกเงิน มีพยานเป็นพัน เขาก็มีเวลา3 เดือนเหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าขาที่1ที่สวสำรองร้องไว้กับขาที่2ที่ณัฐพรโตพยูรพร้อมคณะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ยื่นคนละที่คนละทางฮะ ไม่รู้จักกัน ไม่รู้ใครจะถึงวาระก่อนใคร แต่มี นะครับแต่มีระยะเวลาใกล้เคียงกัน คือ3 เดือน เรื่องนี้เนี่ยผมถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า เรื่องนี้มันไม่มีเจ้า ไม่มีเจ้าฮะ มีแต่เจ๊งมากเจ๊งน้อย หรือตายยกลัง มีแค่นั้นนะ แล้วซึ่งข้อสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมได้ยินนะ จากทีมงานณัฐพรโตประยูรมีอยู่ท่านหนึ่งพอดีรู้จักกัน นะ มีอยู่ท่านหนึ่งรู้จักกันในคณะทีมกฎหมายก็โทรไปปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะแล้วคณะพี่เนี่ยจะไปยังไงต่อ เขาก็บอกว่า เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะเข้าไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะ เข้าไปยื่นพรรคภูมิใจไทยเพราะมันอยู่ในสำนวน ตรงนี้พอดีเนื่องจาก นะตอนนี้ที่เขาส่งเอกสารไปเท่าที่ผมทราบนะ ก็มีเรื่องของ หัวหน้าพรรคการเมืองเกี่ยวพันกับสว นะ เลขาพรรคการเมืองเกี่ยวพันกับการเลือกตั้งสว เรื่องนี้โอ้โห เรียกว่า มันจะว่าเป็นมหากาพย์ก็มหากาพย์ นะมันจะเรียกเป็นซีรีส์ก็เป็นได้นะเพราะว่ารอกันอีกไม่นานนะ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎารู้แล้วกรกฎารู้แล้วนะฮะว่าสวชุดนี้จะอยู่ นะจะอยู่เท่าไหร่ จะไปเท่าไหร่หรือจะไปทั้งหมดมี3ทางนะ จะอยู่เท่าไหร่ นะ จะไปกี่คน นะครับแล้ว ตายยกพวงไหมหมายถึงต้องโละ เป็นโมฆะหรือเปล่าเพราะท่านณัฐพรโตประยูรเนี่ยเขาฟาด3เรื่องเลย1ฟาดเรื่องนะการเลือกตั้งไม่สุจริต2ฟาดกกต.ที่ละเลยการตรวจสอบคุณสมบัติเอาหมอนวดมา เอานะแม่ค้ากล้วยแขกเอาพ่อค้าเขียงหมูมานะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ฟาดก็ร้อง ฟาดกกต.และสุดท้ายก็คือ นะยื่นยุบพรรค เรื่องนี้นะอย่ากระพริบตานะมันไม่ใช่เกมสีแดงสีน้ำเงินฮะ มันไม่ใช่เกมใครฮะ ผู้ นักร้องเขาร้อง ที่มีอาชีพร้องโดยตรงเขาร้อง กับผู้เสียหายซึ่งเป็นสวสำรองเขาร้อง มันไม่เกี่ยวกับสีแดง ฟาดกับน้ำเงินหรือไม่เกี่ยวกับอะไรแต่ว่า ตัวน้ำเงินเองเนี่ย นะครับตัวน้ำเงินเองเนี่ย นะ ถ้าไปทำสุรุ่ยสุร่ายเข้าไปทำลุ่มร่าม แล้วมีภาพปรากฏ นะฮะ มีภาพปรากฏมีเสียงปรากฏ นะ มันซวยฮะ และสิ่งที่เขาได้เนี่ยต้องบอกเลยนะ เขาได้นี่เขาเด็ดกว่าที่เรารู้เยอะ เขาเด็ดกว่าที่เรารู้เยอะเพราะเส้นทางเงินมันไม่พอฮะ เส้นทางเงินมันไม่พอมีรายละเอียดการใช้โทรศัพท์ มีรายละเอียดการใช้การพูดคุยการสนทนา ละเอียดยิบ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ผมถึงบอกว่า300 ล้านที่คุณทวีบอกอะ ว่ามันเป็นคดีฟอกเงินเนี่ย300 ล้านเนี่ยผมว่า มันน่าจะน้อยไปนะชั่วโมงนี้นะ มันน่าจะน้อยไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมนะบอกครั้งสุดท้าย นะ ใครที่เป็นสวแล้วเป็นสายหัวมาเนี่ยนะ ไม่ได้ความสามารถของตัวเองบางคนเป็นคนไม่รู้จักเลย แต่นักการเมืองมันส่งมา นักการเมืองที่ส่งมาเนี่ย มันก็มีชื่ออยู่แล้วว่าเป็นใครเป็นใครอะ นักการเมืองมันส่งมา ก็เลยได้เป็นสวโดยอัตโนมัติ คุณจะมาจาก บุรีรัมย์คุณจะมาจากอ่างทอง คุณจะมาจากจังหวัดเลยคุณจะมาจังหวัดอุทัยธานีอุบลราชธานีหรือจังหวัดสตูล ที่ไอ้8คนที่อยู่เบื้องหลังการหัวสวเนี่ยมันส่งมาคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ทราบคุณไม่ต้องดัง แต่ถ้าคุณเป็นสวหัวให้รู้พึงตระหนักตรงนี้ไว้ ถ้าไม่กลับตัวกลับใจเป็นพยานก็อย่าใช้เงินเยอะนะอย่าใช้เงินเดือนเยอะเพราะถ้าคืนมาแล้วมันจะหาคืนลำบาก อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีเพราะเรื่องนี้เนี่ย มัน ออกกลางไม่ได้ ไม่ออกหัวก็ออกก้อย ไม่มีออกกลาง นะผมถึงบอกว่าไม่เจ๊งมากก็เจ๊งน้อยเรื่องเจ้าไม่มีแน่นะนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น สำหรับยุทธการเดินสองขาวิ่งแข่งกัน โดยมีเดิมพัน3 เดือน นะครับจะอยู่จะไปต้องติดตามกันขอบคุณ ทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ นะแล้วก็ดูย้อนหลังหรือ นะดูได้ในเริมทีวีที่เป็น YouTube วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับพรุ่งนี้พบกันใหม่